รางวัลที่หนึ่งนะแม่นะ
ครับผม ครับซัน
ที่หนูเนี่ยหนูจะยกให้คนจนไปเลยคนละแปลงละแปลงละแปลงเลย สาธุอันนี้พูดจากเรื่องจริงนะ
ครับ
นี่เป็นคนไม่เสียดาย
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
อ่า เอาบุญบารมี
สวัสดีครับ
แต่ว่าถ้าไม่ว่าอะไรหรอก
ที่นี่ศาล
ก็เหมือนเหมือนเจ๊เราก็ที่ว่า
พญานาคนักรบปู่องค์ดำ
ปู่ ให้เห็นอยากทำอะไรก็ทำ
กลับมาอีกครั้ง
คือบารมีมันเชื่อม
วันนี้มาพบกับ
แต่เรื่องปู่เนี่ยเราไม่เชื่อว่าเป็น
อาจารย์จเด็ด แม่สถาพรและเจสุรินใจดีมีเซน
เออธรรมชาตินี้เขามาเราเชื่อว่าปู่มาให้เห็น
ครับ
ปู่มาโปรดมาให้เห็น
ครับ
แล้วเขามาอยู่ในห้องโดยที่ไม่ได้ทำให้เรากลัว
เชิญพบกับ
ครับ
ใช่ไหมแม่อาจารย์ถ้าปู่จะทำให้กลัวเนี่ย
สามคนได้เลยครับ
ปู่ต้องให้เห็นตั้งแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
ครับ
สวัสดี
จ้า
ใช่ไหมอาจารย์ปู่ต้อง
ครับ
ครับผม
ให้เห็นตั้งแต่หัวค่ำแล้วเนาะ อันนี้อยู่ด้วยกันทั้งคืนน่ะเรานั่งที่พื้นเอาหลัง
นั่งด้วยล่ะ อะไรเนาะอะไรเนาะ
พิงเตียงปู่ก็อยู่ในใต้เตียงอย่างเงี้ย เป็นไม่ได้ไงที่ปู่จะไม่เลื้อยออกมาข้างๆหรือ
อะไรเนาะ ไปเล่นกันดูที่หน้าหนูที่ทำไมมอมแมมอย่างนั้นอ่ะ
มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เห็นน่ะ มาให้เห็นตอนเช้าว่า
อาบน้ำก็อาบแน่
ข้าจะกลับแล้ว <laughs> เอ็งเอ็งต้องหาวิธีให้ข้าออกไปให้ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ
ครับ
มานอนด้วยทั้งคืนแล้ว
โอ้โหทั้งคืนเป็นอะไรที่ Amazing มาก
อืม ครับ
สุดๆเลยอ่ะ บอกได้เลยว่าสุดอ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นคงสติแตกเนาะตัวใหญ่อ่ะ
อืม
ทีนี้โชคดีที่ว่าเราหนึ่งเราไม่กลัว
ครับ
แต่ถามว่าตกใจไหมตกใจเพราะว่าเราคิดว่าเป็นงูเห่า
ครับ
เพราะไอ้ความสัญลักษณ์ของงูเห่านี่คือเขากัดแล้วตายไงใช่ไหม
อืม
เราก็มีตกใจเราก็เลยยืนบนเตียงเลย อุ้มหมาไว้ข้างละตัว อะไรเงี้ย แล้วเอ้ยปู่หันกลับมาทำไงวะ เอาหมาวางไว้เอาขาหนีบหมาไว้ กลัวหมากระโดดลงไปจากเตียงแล้วเดี๋ยวโดนกัดไง
อืม
แล้วก็เอาผ้าห่มคลุมปู่ไว้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
ครับ
เทคนิคเนี้ยใช้ได้นะถ้างูเข้าบ้านนะหาผ้าคลุมไว้ก่อน
ครับ
นี่กำลังจะนี่กำลังจะโทรไปสั่งไอ้นั่นไอ้ไม้จับงูอะ
ก็ อืม
เอามาไว้ในห้อง แต่คงท่านก็คงไม่มาแล้วล่ะ
อ่า
อืม
ครับ
คงไม่มาเพราะว่าสี่สิบห้าปีไม่เคยมีงูเข้าบ้านอ่ะ
ครับ
คงไม่มาอีกหรอก
อืม
คงไม่มาบ่อยๆอ่ะ
ครับเพราะว่า ก็ดีนะครับก็ถือ
ก็ว่าจะเอ่อขอให้อาจารย์ไปดูที่ให้หน่อย จะขายที่ไง
อืม
แต่ที่สุรินทร์ถ้าจะขายยากนะดู แต่อยากขายที่อ่ะว่าจะให้อาจารย์ไปดูให้หน่อยว่า
ที่ที่ไหน
มีเบอร์อาจารย์นะที่ถ่ายไว้ตอนที่อาจารย์โชว์ไอ้
ครับผม
อะไรอ่ะ เดี๋ยวไว้ อยู่ตรงบ้านหลักวอนั่นแหละค่ะ
อืม
อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละ
ครับ
มีหลายแปลงค่ะจะขายอยู่
ดีครับ ถ้าอาจารย์ มีก็อยากได้ไว้พอได้อยู่อาศัยอยู่
โอ้ยถ้าหนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะแม่นะ
เพราะว่า ครับผม ครับ อาจารย์
ที่หนูเนี่ยหนูจะยกให้คนจนไปเลยคนละแปลงละแปลงละแปลงเลยสาธุอันนี้พูดจากเรื่องจริงนะ
ครับ
นี่เป็นคนไม่เสียดายก็ตอนนั้นไปขอหวยที่ตอนนั้นอยู่ที่ไปขอหวยที่ อะไรวะนครชัยศรีวัดสี่แยกเจริญพรเขากำลังสร้างโบสถ์เลยนะโบสถ์ใหญ่
ท่านอยู่เนาะ
ครับ
แล้วเขาสร้างไม่เสร็จสักทีเราก็เข้าไปบอก
ถึงหมา
จุดธูปเลย
ที่
บอกว่าถ้าถูกอ่ะจะถวายครึ่งหนึ่งเราได้ไอ้ห้าเจ็ดแปด แล้วหวยมันออกแปดห้าเจ็ดหรือแปดเจ็ดห้าจำไม่ได้ถูกล่างถูกบนถูกล้านกว่าบาท
อืม ครับ
หนูถวายเจ็ดแสนน่ะ หนูถวายครึ่งหนึ่งเลย ถวายเจ็ดแสน
ที่ อันนี้อาจารย์คุยบอก บอกเจ๊ตรงๆเนาะ คือ
นะ
คืออาจารย์น่ะ คือมันตัว ตัวคนเดียว คืออาจารย์ไม่มีที่พึ่ง อาจารย์ก็มาอาศัย อ่า อยู่ใน ในนี้ ใน บ้านเมืองที่ว่านี่อาจารย์ก็คิดว่าเมืองสุรินทร์เป็นเมือง
มาหนูมา
ที่น่าอยู่
อ่ะไม่อาจารย์ไม่ใช่คนสุรินทร์เหรอ
ก็ อาจารย์ก็ เป็นคน ลาวครับแม่ ว่า อาจารย์เป็นคนละเอียดแต่พ่อ
อ๋อ
แต่พ่ออาจารย์เลี้ยงช้าง
มาหนู
อืม
อ่าเพราะว่าพ่อเป็นคนเขมร
เออ
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็ได้ถูกถูกปักฝังมาก็ได้มาอาศัยอยู่กับหลวงปู่หลวงตา
ค่ะ
ถามว่าอาจารย์ก็เคยใช้ชีวิตทางโลกอยู่พักหนึ่ง
อ่ะแล้วไปอยู่วัดไหนอะคะหลวงปู่หลวง
อ่า
ก็เห็น
ตา
ส่วนใหญ่อาจารย์ก็อยู่กับ
หน้าตา หน้าเขาไปแล้วอยู่
อ่าแต่ก่อนก็รับใช้อยู่
โตแล้วจ้าตัวกับ
ที่ลำชี อ่า เออ
นี่มูโตแล้วตัวกับ
อยู่หลวงปู่หลวงตาท่าน
ไปไปล่างแล้วปูไปก็จังหนูไงเรา
อาศัยข้าวก้นบาตรท่านกิน แต่ แต่ในเมื่อปัจจุบันเนี้ย
ล่างแล้วปูไปดู
คือเรามาแนวทางตรงเนี้ย
ล่างให้ล่างปู ก็เดี๋ยวที่มันตัวกับปกลูก
คือเราก็อยากช่วยเหลือตัวเอง คืออยากจะมีที่อยู่อาศัย หรืออยากจะมี อ่า พอได้สร้างได้ทำ คือแต่ก่อนอาจารย์ก็มีแต่ ไปกับหลวงปู่หลวงตาก็มีที่
นั่นแหละมันเป็นหยาเลยปะ
มีโคนไม้เป็นที่พัก
ค่ะ
มีร่มไม้เป็นที่ปฏิบัติ
ค่ะ
ก็อยู่ไปตาม อยู่ไปตามสมถะ แต่วันนี้ก็เลยว่าอยากจะ
ครับโอ้ยครับ
คืออยากจะ
มามาบ่
ก็คิดอยู่
บ่ไปเรียนดอก
ว่าอยากจะสร้าง อยากจะสร้างสร้าง
บ่เรียนลูก
อาจารย์อยากจะมี
ไม่เรียน
อาสมเล็กๆไว้พอได้ปฏิบัติ
ค่ะ
เออ
พอได้สวดมนต์
อืม
คือคิดแต่ก็คงบุญบารมีอาจารย์ก็ยังน้อยอยู่แม่เอ้ย อาจารย์เป็นคนยากไร้แต่อาจารย์ในใจจริงๆลึกๆนี่ก็คือ อ่า คิด คิดอยากจะทำอยากจะสร้าง คือเพื่อ เพื่อ เราก็อาศัยว่า ก็คือเราก็นับถือสิ่งเหล่านี้ด้วย หลายๆอย่าง
มันจะมุ่ง
บางที คือ คือมันมัน
ไปสามอาจารย์อาจารย์จะกินน้ำอีกไหมนะ
มัน
มีน้ำแข็งอยู่บน
ถึงเวลา ที่ต้องสร้างต้องทำแต่บางทีอยากสร้างแต่ก็ไม่มีที่ อ่า
อืม
เออ อยากจะ
อ้าวอาจารย์มาสายนี้อาจารย์ไม่ไม่ขอท่านนะ
ก็ขออยู่แต่เรื่อง ก็ขออยู่ก็จริงแต่ แต่ คือขอ แต่ส่วนใหญ่ คือพูดง่ายทางด้านโชคลาภหรืออะไรเนี่ยที่มันจะ นี่ได้ คือส่วนใหญ่อาจารย์มันซื้อไม่ได้ อาจารย์มันซื้อไม่ได้ก็ไม่โปรดภัย
แล้วอาจารย์ภาวนาให้ที่เราขายได้เลยที่เราขายได้เราจะยกให้อาจารย์แปลง
เพราะว่า เพราะว่า ครับ
อ้าวให้จริงๆไม่ได้พูดเล่น
ครับ มันถ้า
ถ้าที่ขายได้เดี๋ยวยกให้อาจารย์แปลงหนึ่ง
ครับที่อาจารย์ก็อยากมีที่อยู่
อาจารย์ไปดูสิ
ทุกทุกวันนี้พูดตรงๆ
ไปดูแล้วไปทำให้ขายได้สิ
อันนี้พูดตรงๆ ทุกวันนี้ก็
อืมเนาะ
บอกว่าสิขายอยู่อันตี
อืม ครับ
คะ
สิขายหน้าอยู่ ขายที่
อืม
ถ้าอาจารย์ไปดูแล้วทำให้มันขายได้มีคนมาซื้อเดี๋ยวยกให้แปลง
แล้วทีนึงผมมาขายที่เจอ
ครับ
สำคัญ
บางที ก็ยังบอกว่า
นะ
อืม
มากี่ไร่
อืม
มันมีหลายแปลงมันมีแปลงสิบสามไร่แปลงยี่สิบห้าไร่แปลงห้าไร่แปลงเจ็ดไร่แปลงเก้าไร่มันมีเยอะ
โอ้
อืม
หลาย
อืม
แต่ไอ้ที่ว่ายกให้แปลงอ่ะไม่ได้ยกให้ห้าไร่เก้าไร่หรอกก็คือแบ่งให้แปลงหนึ่งสักร้อยตารางวาอะไรเงี้ยก็เหลือแหล่แล้ว
ครับ อืมพอได้ยกกระท่อมเล็กๆ
อืม
ร้อยตารางวานี่ไม่ใช่เล็กนะ
อยู่
ค่ะใช่
ครับ
โอ้มันก็ได้หลายบาทอยู่เด้แต่
อาจารย์
ไร่หนึ่งจะเอาไปทำไม
แต่ที่ทุกมือ
อาจารย์คง คง แล้วแต่ บุญวาสนาก็ว่าก็ได้งานก็ภาวนาอยู่ เผื่อได้มีโชคมีลาภเผื่อปู่ท่านเมตตา
แต่บ้านที่อยู่อ่ะบ้านที่อยู่อ่ะมันไม่ใช่ของเราเอที่ให้อยู่ที่เห็นนะนะเป็นบ้านพ่อแล้วอันนั้นพ่อเขายกให้น้องสาวไปแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับผม
คือพ่อมีเมียสองคน เราเป็นแม่อยุธยาบ้านหลังนี้เป็นแม่สุรินทร์แล้วบ้านหลังเนี้ยมันเป็นที่ของ แม่ของ
น้องสาว
ไม่แม่ของเมียพ่อไง
อ๋อ
ก็พูดง่ายอะไรอ่ะ ก็เมียพ่อก็คือที่แม่เขายกให้ลูกสาวเขา
จ้ะจ้ะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่สมบัติของเราเราไม่เอา
จ้ะ
เราไม่เอาเขาก็ต้องยกให้ลูกเขาไปลูกที่เกิดกับแม่สุรินทร์
อ่า จ้ะ
อันเนี้ยแต่เราอยู่ที่นี่
อืม
เพราะว่าน้องสองคนที่เป็นได้ที่ตรงนี้ไปเนี่ยเขาอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กเขาไม่กลับมา
อ๋อ
เขากลับมาหาพ่อมาเยี่ยมพ่อแต่ให้กลับมาอยู่ไม่มาเมื่อไหร่พ่อตายเขาก็คงขาย หรือถ้าเขาไม่ขายเราก็อยู่ไปจนกว่าเราจะตาย เขามีลูกสองคนยังมีหลานแต่หลานเขาก็ไม่เอา เพราะว่าเราไม่ได้คุยเวอร์นะเขาอยู่เมืองนอกเขารวยมากเขาบ้านเขาเป็นคฤหาสน์แบบ อยู่ติดทะเลอ่ะเป็นแบบฟลอริดารวยมาก เขาไม่ได้มาสนใจตรงนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ของเราไงที่บ้านที่ให้อาจารย์ดูนะ
ครับผม
อืมตอนแรกก็บอกกับพ่อว่าเดี๋ยวลูกจะไปปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของลูก ตอนเนี้ย เราอยู่ทุกวันนี้เราต้องดูแลพ่อไงเราก็เลยอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลพ่อมันสะดวกกว่าที่เราจะไปปลูกของเราอยู่ต่างหากนอกจากพ่อตายแล้วน้องเขาไม่อยากให้เราอยู่บ้านนี้หรืออะไรเราก็ไปปลูกของเราใช่ไหม
จ้ะ
แต่ถ้าน้องเขาบอกว่าเออพี่อยู่ดูแลบ้านไปใช่ไหมมันไม่มีใครเฝ้าบ้านอยู่แล้วไง
จ้ะ
เราก็อยู่ไปอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะตาย แล้วหนูก็คงอยู่ไม่ยาวหรอกคงหกสิบกว่าหนูคงตายแล้ว
อืม อืม
ไม่ผู้หญิงที่บ้านหกสิบกว่าตายกันทุกคน ไม่ไม่ได้อายุยืนขนาดนั้น
อืม
ไม่ไม่
ครับ
แล้วส่วนตัวก็ไม่ต้องการแก่กว่านั้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราแก่มากกว่านั้นแล้วเราทำอะไรไม่ไหว
แน่ เจ๊อาจจะเป็น ใช่
อืมไปไหนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใครจะมาดูแลเราอะใช่ไหม
เจ็ดสิบแปดอู้ยบางคนเขาเก้าสิบก็ยังเดินปลออยู่เลย
อืม
เราไม่ป๋อหรอก
อืม
ขนาดขนาดนี้เรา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 ยังไม่ค่อยปลอเท่าไหร่เลย
ทุกวันนี้เรานั่งแล้วเรายังลุกลุกแทบไม่ขึ้นเลย อืมเราก็กะว่าอยู่ประมาณเนี้ยหกสิบกว่า ก็ขอลาแล้วไม่อยากอยู่จนแก่เพราะแก่แล้วเดี๋ยวเราขับรถไม่ได้
อืมใช่
ตามองไม่เห็นเบลอๆอะไรเงี้ยไม่เอาเนาะใครมาดูแลจริงไหมแม่นะ
จ้ะ
อืม
เรานี่เป็นคนไม่กลัวตายไง
ครับ
อยากตายเร็วด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากตายนะเพราะว่ายังมีภาระมีหมามีแมวมีพ่อ
อืม
เรายังต้องดูแลเขาอยู่
ครับผม เนาะดีแล้ว
เราจะภาวนาจิตตลอดว่าให้หมาแมวเราตายหมดก่อนแล้วเราค่อยไป
นะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะตายแบบมีห่วงเพราะเราเป็นคนรักสัตว์
อืม
เรารักหมาแมวเราถ้าเราตายแล้วใครจะดูแลเขาใช่ไหม
ครับ
อืมเพราะเราดูแลเราเลี้ยงเขาเหมือนเหมือนคนในบ้านเหมือนลูกอ่ะ
ก็ดีนะครับ
ใช่
เพราะว่าเรามี
แล้วหมาแมวเราเป็นคนไม่ได้ซื้อมานะเราเก็บเขามาแบบเน่าๆหนอนๆตามถนนตามตลาดตามวัดนะ
เอ่อ เรามี
เราเก็บมาเลี้ยงอย่างดีเราไม่ได้ไปซื้อ
โอ้บางคนก็คือตัวละหมื่นสองหมื่น
เรามีจิตใจอันเมตตาเนาะ เรามีเพื่อน
อืม
น่ากลัว
อืม
ได้ยินเสียงแล้วนึกว่ามันจะพุ่งมานี่
ดี ดีดีแล้วล่ะครับเจ๊เพราะว่า
บ้านเราก็อู้มันดัง
เพราะว่า เจ๊เป็นคนที่เป็นคนที่ มีบุญบารมีนะสง่าผ่าเผย
เก็บมาหมดค่ะอาจารย์ไม่เคยไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงหนูจะเก็บมา
ครับ อาจารย์ก็ ก็ อาจารย์ก็ยินดีปรีดาด้วยครับเจ๊เพราะว่าหลายๆอย่าง
ก็เดี๋ยววันไหนอาจารย์ว่างอ่ะว่าจะขอให้อาจารย์ไปดูที่ให้หน่อยอาจารย์ไปภาวนาจิตให้ขายไปให้คนมาซื้อเลยถ้าคนมาซื้อเดี๋ยวจะให้อาจารย์แปลงหนึ่งมันมีอยู่แปลงหนึ่งแปดสิบแปดสิบกว่าตารางวาแปลงนั้นสวย
ครับ ได้ ครับ
อาจารย์อยู่สบายเลย ปลูกกระต๊อบอยู่ไปก่อน
อืม ครับ
บ้านน่ะเราบางครั้งถ้าเราไม่มีตังค์เราไม่ต้องไปสร้างใหญ่เราค่อยๆสร้างไป
ครับ อาจารย์มี
เล็กๆน้อยๆนี่ขนาดแบบ อ่าถ้าสร้างบ้านเองนะถ้าไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะหนูก็จะสร้างบ้านเล็กๆเป็นกระต๊อบหนูไม่เอาหรอกบ้านใหญ่ๆ
อาจารย์ มีเท่ารถเข็นหนึ่งอาจารย์ก็ดีใจแล้วเกิดมาไม่เคยมีที่มีทางกับเขา พูดตรงๆเลย
นี่เราอยู่บ้านหลังเล็กนะข้างหลังบ้านใหญ่อะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชาวบ้านเขาไม่รู้ก็นินทาว่า
ครับ
ทำไมเราไปอยู่บ้านหลังเล็กทำไมไม่อยู่บ้านหลังใหญ่เราอยู่กับหมาแมวเราเราจะไปอยู่บ้านหลังใหญ่ทำไมเราอยู่หลังเล็กของเราเราสบายจะตาย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หนูมีบริเวณของหนูอยู่กับหมากับแมวอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็ ชีวิต
อยู่บ้านหลังใหญ่วุ่นวายมันแบบจะเข้าจะออกมันไม่เอาอ่ะ
ครับ ครับ ชีวิต ครับ ดีแล้วเลย
ชาวบ้านเขาก็มองเหมือนกับแบบว่าเอ้ย พ่อแบบไม่ให้ลูกอยู่บ้านหลังใหญ่อะไร เงี้ยเราเราบอกเราไม่อยู่เองเราต้องการอยู่บ้านเล็ก
อืมครับ
เรามีของเราเป็นสัดส่วนของเราเราสบายของเราเนาะหมาแมวเราจะ
ค่ะดีแล้วค่ะ
ครับ
ฉี่จะอึตรงไหนเราก็อยู่ของเราในบริเวณเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงบอกเนี่ยห้องพี่เนี่ยแค่เนี้ยแหละมาแค่เนี้ยแล้วอีกห้องนึงก็เท่าเนี้ยนะที่ให้แมวพี่อยู่เป็นแมวพาราไดซ์อย่างดีเลยจัดมีสวนมีอะไรมีลมเลิมเข้าสบายอยู่สบาย เราอยู่ของเรามีความสุขไง
ครับ
ใช่
เราอยู่บ้านหลังใหญ่กว่าจะเดินออกมากว่าจะอะไรมันไม่สะดวกเราไม่เอา
อืม อืม
แล้วสรุปอาจารย์อยู่ตรงไหนที่ว่าเนี่ย
ท่านพูดตรงๆเนาะอาจารย์ก็พูดตรงๆในเมื่อเจ๊ถามก็คือทุกวันนี้อาจารย์ก็อยู่ทางศาลากลางใหม่ แต่ทุกวันนี้อาจารย์ก็อยู่บ้านเช่าเขาอยู่
อืมอืมอืม
แต่บางคนคนก็อยากไปมาหาเยอะ
อ่ะแถวนั้นมีบ้านเช่าด้วยเหรอตรงศาลากลางใหม่
ก็มีอยู่ครับ มีอยู่แถวบ้านอ่าเสม็ดหนองกงนะส่วนใหญ่นะ
ศาลากลางใหม่อยู่ตรงไหนวะ
ก็ทางสนามวัวเก่าครับผม
อืมเพราะยังไม่เคยไปอ่ะ
ทางบ้าน ครับทางตึงสมัย
ศาลากลางใหม่เพราะไม่มีเหตุต้องไป
ครับเพราะว่าอาจารย์ก็ อาจารย์ก็อาศัยบ้านเช่าเขาอยู่ก็เช่ามาหลายปีแล้วก็มาเรื่อยๆก็เจ๊ เพราะว่าบอกตรงๆคือทุกวันนี้ก็ยังเช่าเขาอยู่
อืมแพงไหมอาจารย์
อาจารย์ก็เช่าเขาอยู่เดือนหนึ่งก็สองพัน
อ๋อ
ครับแต่บางทีอาจารย์ก็อยาก บางที ผู้คนก็อยากไปหา
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาก็อยากไป พึ่งพา
ค่ะ
อยากจะ ให้ช่วยหลายๆอย่าง อาจารย์ก็บอกมีอะไรที่อาจารย์พอช่วยได้ อาจารย์ก็ยินดี
อืม
มีอะไรที่อาจารย์พอทำได้หรือช่วยได้ก็ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
บางทีอาจารย์ก็ไม่อยากให้ใครมาหาเพราะอะไรด้วยความว่าตัวเอง อยู่ในในบ้านเช่าเนาะ
เราไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกเราอยู่ของเราเราสมถะของเราเนาะแม่เนาะ
ครับอืม ครับดีก็ได้
อืมก็ขนาดหนูเนี่ยถ้าหนูปลูกบ้านเองหนูไม่มาปลูกใหญ่โตหรูหราหรอกหนูปลูกกระต๊อบ
อาจารย์ก็อยู่ อืม ครับ ว่า
หนูไม่เอาหรอกเอาแบบกระต๊อบเล็กๆพอ
อาจารย์ก็เลยบอกว่า บางคนเขาจะคิดว่าโอ้อาจารย์ มาอยู่อย่างนี้ อะไรอะไรแต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นอาจารย์เป็นอะไรหรอกแต่พอดีอ่า
ค่ะ
อ่าเขาเรียกแต่แบบนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
เขาเรียกพอเขานับถือเราก็เขาก็เรียกไปเนาะ
ครับ ครับผม ครับผมแต่จริงๆแล้วอันนี้บอกตรงๆว่า
อืม
คืออาจารย์ไม่ไม่ได้เป็นร่างทรงไม่ได้เป็นองค์ไม่ได้เป็นหมอดู
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็พวกนี้ส่วนใหญ่ คือไม่ได้มีอะไรเป็นหลักเป็นฐาน
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็อาศัยอยู่วัดอยู่วาบ้าง ช่วยเหลือทางวัด ในการกวาดวัดล้างบาตรล้างห้องนุ่งห้องน้ำแล้วแต่พอได้แลกข้าวแลกอาหารกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับอาจารย์อยู่นั้นแต่ชีวิตจริงๆก็ อาจารย์ก็อยากมีมีที่อยู่อาศัยเป็นของเจ้าของ
เข้าใจ
คืออาจารย์ก็อยากอยากจะ
อืม
คืออาจารย์ก็คืออยากไม่อยากจะไปเช่า คือเช่ามันก็เช่ามานานแล้วหลายปีแล้ว
อืม
บางทีเราก็ อยากจะอยากจะมีกระท่อมเล็กๆการที่ว่าอยากจะมี คืออยากจะไว้ ไว้ที่ไหว้พระสวดมนต์ทำเป็นอาสมน้อยๆพอได้ไหว้พระพอได้มีข้อปฏิบัติเล็กๆน้อยๆอืม
ข้างหลังบ้านนะนะ อ่ะขอโทษอาจารย์ที่ขัดข้างหลังบ้านอ่ะมันมี
ครับ
มีที่แล้วก็มีเป็นเป็นบ้านอยู่แต่เป็นแบบมันเก่าแล้วนะต้องมาซ่อมแซมแบบปะเปิดอะไรอยู่แต่ตอนนี้ปัญหาว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่ของเราไง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นของเราแล้วให้อาจารย์ไปอยู่ได้เลยข้างหลังนั่นน่ะเป็นสัดส่วนสบายเลย
ครับ อืม ครับ
อันนั้นน่าจะน่าจะ
ครับ
ร้อยกว่าตารางวาที่อะสวย
ครับผม
หลังบ้านเลยนะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันเป็นของน้องไง แล้วก็
ครับ
เขาก็คงไม่ให้มั้ง
ครับ
พ่อก็ไม่รู้ยังไง
อาจารย์ ครับ
มันไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราอ่ะเราให้อาจารย์ไปอยู่ฟรีเลย
ครับ ครับผม ครับ
อาจารย์แค่ย้ายเข้าไปแล้วก็ไป
อาจารย์ ครับ
ไอ้นั่นปะเปิดเข้าไหนก็อยู่ได้
ครับ ก็มีคนถามอยู่อาจารย์จะไปหาเด้ออาจารย์อยู่ไหนบางทีโอ้อาจารย์
แต่อาจารย์ก็อย่าไปคิดอะไรเลยก็เช่าอยู่ก็อยู่ไปเรายิ่งอาจารย์บอกอาจารย์เป็นตัวคนเดียวแล้วก็ค่าเช่าแค่สองพันเนาะก็อยู่ไป
บางทีก็ ครับผม อืม ครับ ตอน ครับผม
อืม
เพราะว่าหลายๆอย่าง
สบายสบาย
อืมอาจารย์ก็
ชิว
ก็อาจารย์ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยนะเพราะว่าอาจารย์ก็ มี ครอบครัวที่ต้องดูแลหลายๆอย่างมีพ่อมีแม่มีอะไร
ๆอืม
หลายๆอย่าง
ยังมีพ่อแม่อยู่ใช่ไหม
ครับบางทีก็เลยบอกว่า
อ๋อ แล้วอยู่ที่ไหนอาจารย์
นะฮะ
อยู่ร้อยเอ็ดหรืออยู่สุรินทร์
ก็อยู่สุรินทร์นะครับผม
พ่อแม่นะ
ครับ
อ่ะแล้วอาจารย์อยู่กับท่านไม่ได้เหรอ
อยู่ได้แต่บางทีเราหากินลำบาก
เราอยากอยู่ของเราสันโดษ
ครับเราก็อยากมา เราก็อยากมาทำมาหากินพอได้เลี้ยงเจ้าของเนาะ
อืม
เราก็ไม่มีใครเลี้ยงเลย หลายๆอย่าง
หมายถึงพ่อแม่อาจารย์อยู่บ้านนอกหรือว่าอยู่ในเมือง
อยู่บ้านนอกครับผมอยู่บ้านนอก
ในสุรินทร์ อ๋อ
ครับผมเพราะว่าก็ท่านก็ไปไปมามาบ้าง
อืม
บางทีเราก็ ก็อาจารย์ก็ทำ ก็เลย จึงได้เดินทางมา ดลบันดาก็อาศัยว่า มาขอโชคขอลาภแบบนี้แหละเผื่อมันเผื่อมันดวงดีบ้างอะไรบ้าง
อืม
เผื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตา
นี่ครับเลขธูปจากอาจารย์จเด็ด หน้าศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช แนวทาง เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดดูคลิปที่ดีในครั้งต่อไป ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอให้ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ดลบันดาลให้ทุกท่านโชคดีด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอให้ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้บารมีของปู่พญานาคราช เปิดดวงเปิดทิศเปิดทาง ให้กับท่านที่เห็นคลิปนี้ ใครกดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ขอให้เลิกจนถาวร ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้ทุกท่านรวยกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภอนุโมทนาสาธุ